สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมช่างอาร์ต Sound Bomb Racing นะครับผม ก็แกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอามาเรียงให้ดูกันทั้ง 11 ปลาย ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าลูกค้าคนไหนเป็นเจ้าของท่อตัวไหนก็ เป็นการยืนยันว่าท่อของท่านถึงมือผมเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าใครส่งท่อมาแล้วยังไม่เห็นปลายของท่านอยู่ในคลิปนี้ก็แสดงว่า ของยังไม่ถึงนะครับผม ง่ายๆเลยเนาะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูในแต่ละปลายทั้ง 11 ปลาย นะครับผม ก็ต้องสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ปิดรับงานชั่วคราวค่อนข้างนานเลยนะครับวันนี้วันที่ถ่ายคลิปนี้เป็นวันที่ 30 มีนานะครับแต่ผมจะทำงานเริ่มทำงานคิวแรกวันที่ 1 เมษายน นะครับแล้วคนที่สนใจอยากจะส่งปลายมาผ่าหรืออยากจะสั่งคอไทเทเนียมหรืออยากจะสั่ง อะไรก็แล้วแต่ จากเพจ Sound Bomb Racing เนี่ยถ้าอยากจะจองคิวทำงานตอนนี้มีคิวว่างวันที่ 22 เมษายนนะครับ ย้ำนะครับว่าผมว่างวันที่ 22 เมษายน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมคิวที่ผมบอกไปในคลิปนี้ มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะว่ามีคนทักเข้ามาสอบถามข้อมูลอยู่ตลอดทุกวัน แล้วก็มีคนเขาอยากจะจองคิวอยู่แล้วก็มี เขาอาจจะทักเข้ามาสอบถามราคาแล้วเขาก็โอนเงินจองคิวเลยก็มีเพราะฉะนั้นคือถ้าอยากรู้ว่าผมว่างตอนไหน ว่างวันไหนให้ทักมาถามณเวลานั้นดีกว่า นะครับเพราะเวลาคุณอาจจะผมลงคลิปไปแล้วแล้วอาจจะมีคนจองคิวตัดหน้าคุณอะไรเงี้ยจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ โอเค มาเริ่มจากปลายแรกเลยละกันปลายตัวนี้เป็นปลายเว็บ 125i ตัวประวานเป็นปลายตลาด ไม่มีแบรนด์ติดมีเป็นปลายเป็น จะพูดว่าไงดี เป็นปลายปั๊มแล้วกันเนาะ น่าจะเข้าใจกันก็คือเขาปั๊มตัวเพจติดกับตัว ปลายท่อมา เนาะแต่ก็ไม่ซูมไม่ต้องซูมเข้าไปนะ ก็ปลายนี้เป็นปลายเวฟ 125i ตัวใหม่หรือว่าเวฟ 125 ตัวประวานนั่นแหละส่งมาผ่าหมกธรรมดานี่ นะครับ ชื่อเฟส เนาะ โอเคเจ้าของดูอยู่ก็ เป็นการ confirm นะครับว่าปลายท่อคุณถึงมือผมเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะทำตามคิวให้ตามวันและเวลาที่จองเอาไว้ นะครับอันนี้ไม่ได้เรียงตามคิวนะครับไม่ได้เรียงตามคิวผมเพียงแต่เรียงท่อแล้วก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูกันว่าปลายไหนเป็นรุ่นอะไรส่งมาทำอะไร แล้วก็เป็นการเปิดประเดิมการทำงานเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งมีรุ่นใหม่ เอามาให้เป็นการศึกษาและกันสำหรับผมนะ ผมเรียกว่าการศึกษา ถ้ามีปลายของรุ่นใหม่ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นปลายPCX 2018 อะไรเงี้ย คือผมเคยผ่ามาแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นปลายของเวฟ 125i ตัวใหม่หรือว่าเวฟ 125i ปาวาน ตัวใหม่ล่าสุด ทำไมถึงผมถึงรู้ว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุด เพราะว่าตัวใหม่ล่าสุดคอมันจะทรงแปลกไปนะครับ คอจะทรงแปลกไปแล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ปลายท่อตัวนี้ สั่งชุดใหญ่ครับ นะครับ สั่งชุดใหญ่ก็คือส่งมาผ่าด้วยให้เดินคอไทเทเนียมให้ด้วย นะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับ อันนี้ก็ผมเพิ่งทักไปถามลูกค้าว่าลูกค้าจะเอาทรงเป็นทรงคอ ในรูปแบบคอเดิมของมันไหม หรือว่าจะเอาเป็นทรง ปลาวาฬตัวเก่า ซึ่ง เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีนึงแล้วกัน เป็นเวฟ 125i ตัวใหม่หรือว่าเวฟ 125i ตัวปลาวาฬตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ส่งมาผ่าหมกธรรมดานะครับ แล้วก็สั่งคอไทเทเนียมขนาด 1 นิ้วด้วย ให้ดูรายละเอียดนิดนึง อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้า ผมเปิด ชื่อเฟซใครนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าใครจะส่งมาให้ผมทำงานให้ อย่างเช่นในรูปแบบประมาณเนี้ย จะส่งปลายมาผ่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะสั่งชุดใหญ่ก็แล้วแต่ กรุณาเขียนชื่อเฟซ แล้วก็ เขียนว่าสั่งอะไร อย่างเช่นส่งมาผ่าหมกธรรมดาก็เขียนเอาไว้ว่าผ่าหมกธรรมดานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะเอาไว้ติดตาม อย่างเช่นปลายเนี้ย เสร็จแล้วผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนคิว หรือว่าอะไรเงี้ย ผมก็จะทักไปบอกว่าโอเคเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็จะ ทักเอาใบเสร็จ ใบ EMS เนี่ย ที่มันมีเลข EMS เนี่ย เอาไปให้คุณ นะครับ เหตุ ที่ ทำไมต้องให้เขียนชื่อเฟซติดตัวปลายท่อมาทุก งาน ก็เป็นเพราะแบบนี้แหละครับ จะได้ติดตามได้ว่าปลายไหนเป็นของใครอะไรยังไงสั่งอะไรจะได้รู้รายละเอียด เพราะว่าผมเคยทำงานโดยที่ไม่มีรายละเอียดอะไรเลย แล้วมันวุ่นวายมากมันมั่วมาก เพราะว่าอย่าลืมครับว่าผมทำงานคนเดียว เนาะ แล้วก็ทุกอย่างคือผมทำงานคนเดียวหมดทุกอย่างทำคนเดียว นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเอาเลยต่อไป ตัวนี้นะครับเป็นปลายของ Mio 125 ส่งมาผ่าหมกเงียบนะครับตัวนี้เป็นปลายที่เคยผ่ามาแล้วไส้ด้านในขาดหมด ใยแก้วไม่เหลือเดี๋ยวรอดูคลิปกันแล้วกันนะครับว่าไส้ด้านในจะเป็นยังไงแต่ผมมองจากตัวรูทางออกไอเสียแล้วมองเข้าไปเนี่ยโล่งหมดแล้วก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไส้ด้านในขาดหมดแล้วไม่เหลือนะครับเดี๋ยวเราดูแล้วกันว่าจะจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า นะครับ ตัวนี้ เป็นปลาย เดี๋ยว จำไม่ได้ จำไม่ได้นะครับ เขาไม่มีเขียนบอกด้วย ถ้าพูดชื่อรุ่นผิดก็ขออภัยด้วยตัวนี้น่าจะเป็น เวฟ100นะครับ เนาะ หรือเปล่า นะ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมมีชื่อเฟซนี่ นะอย่างเช่นอย่างนี้เห็นไหมเจอปัญหาแบบนี้ว่า เป็นปลายรุ่นอะไรเราไม่รู้ไงว่าเป็นปลายรุ่นอะไร คือเราสามารถทักเข้าไปถามเขาได้หรือว่าเข้าไปดูในแชทได้ที่เราคุยกันเนี่ยว่าปลายรุ่นนี้มันเป็นปลายรุ่นอะไร นี่แหละครับคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะข้อดีของการที่ผมให้เขียนชื่อเฟซ มันจะเป็นแบบนี้ครับ โอเคเนาะ น่าจะเข้าใจกันไม่ใช่ว่า ให้เขียนชื่อเฟซเยอะๆมาเพื่อที่จะมาทำอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ใช่ก็คือจุดประสงค์หลักๆคือจะให้ติดตามงานของแต่ละปลาย เนาะ โอเคครับผม ก็ ปลายต่อไปแล้วกันตัวนี้เป็นปลายของเวฟ 125i ตัวประวาน นะครับเป็นปลายของเวฟ 125i ตัวประวาน ส่งมาผ่าหมกเงียบลูกเดิมครับเขาบอกสเปคเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ชัดเจนนะครับชอบอะไรที่ครบถ้วนชัดเจนครับเพราะว่าผมทำงานคนเดียวเนาะผมจะไปวิ่งเข้าเฟซมาดูว่าเขาทำอะไรยังไงสั่งผมทำอะไรผ่าหมกผ่าดังผ่าอะไรเงี้ยคือมันวุ่นวายเนาะเอาเป็นว่าคือเขียนรายละเอียดให้ครบจบเลยก็คือเดี๋ยวผมผ่าตามสเปคให้แล้วถึงเวลาผมส่งงาน ผมก็จะทักเข้าไปบอกเองเนาะง่ายๆนะครับผมโอเคครับตัวนี้น่าจะเป็นปลายเดิมเนี่ย นะครับปลายเดิมแน่นอนนะครับไม่มีรอยผ่าแต่ว่าเดินคอสวมมาแล้ว เนาะก็อันนั้นส่วนของเขาไม่เกี่ยวกัน อ่ะปลายนี้เป็นปลายดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นเวฟ125ตัวเก่า ลูก57เขาเขียนบอกอยู่เนาะผ่าหมกธรรมดา อันนี้ต้องบอกก่อนนะสำหรับคนที่ ทำเครื่องมาผม ยื่นคำขาดเลยว่า มันทำให้เงียบไม่ได้ ถึงเงียบมันก็เงียบไม่มากผมบอกก่อนนะ ต้องบอกก่อนนะครับเพราะคุณดูคอ คือมันใหญ่มากอันนี้น่าจะเป็นคอ32มิลได้หรือ28ไม่มีเวอร์เนีย จะดูคร่าวๆน่าจะเป็น32 มิลนะ ก็คือคุณดูคอ แล้วคุณจะทำให้มันเงียบมันก็ยังไงอยู่นะแล้วรถมันทำเครื่องมา อันนี้ก็ต้องบอกลูกค้าก่อนนะ ต้องบอกก่อนว่าถ้ามันเงียบ เงียบแบบ ไม่เขาเรียกอะไรไม่ถูกใจคุณก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมบอกแล้วในแชทนะฮะว่า ถ้าทำเครื่องมามันทำให้เงียบไม่ได้นะครับ มันถึงมาเอาง่ายๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันเงียบ เท่าที่จะทำได้ แต่ไม่รับประกันว่าจะเงียบมากเงียบน้อยอะไร คือไม่รับประกันตรงนั้น แต่จะทำให้เท่าที่จะทำได้ เนาะโอเคนะครับผม ตามนั้นเนาะน่าจะเข้าใจกัน โอเคครับ มาปลายต่อไปก็จะเป็นปลาย MSX ตัวเนี้ยมีปัญหานิดนึงในเรื่องของ ชื่อเฟซไม่มีครับ ชื่อเฟซไม่มี อันนี้ อยู่ด้านหลังหรือเปล่าดูก่อน ไม่มีครับ ชื่อเฟซไม่มีเนาะก็ผมโพสต์ประกาศไปแล้วว่าใครเป็นเจ้าของปลายนี้ให้ทักมาด้วย นะ เนี่ยครับ เวลาถ้าไม่ เขียนชื่อเฟซมันจะตามงานยากนิดนึง เนาะโอเคครับ อันนี้ผ่าหมกธรรมดานะครับ ส่งมาผ่าหมกธรรมดา แล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน่าจะเป็นปลายนี้แหละนะครับผมที่เขาสั่งคอด้วย ก็เป็นชุดใหญ่แล้วจะมีจุกปลายท่อด้วย รอติดตามแล้วกัน น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคครับผมมาต่อไปเป็นปลาย อันนี้ผมก็ผ่ามาหลายรุ่นแล้ว แล้วก็ผ่ามาหลายครั้งด้วย ปลายนี้ ไม่ใช่ปลายนี้นะ รุ่นนี้พูดผิด เดี๋ยวเขาจะหาว่า เฮ้ยแก้งานหลายครั้งไม่ใช่ อันนี้ เป็นปลาย ดีมซูเปอร์คับ คือในแต่ละรุ่นเนี่ย ถ้าผมผ่าหลาย ๆ ครั้งก็น่าจะ ดูรู้ดูออกแล้วอะนะครับ ว่ามันเป็นรุ่นอะไรไม่จำเป็นต้องดูรุ่นตามที่เขาเขียนในกระดาษหรอก อันนี้ก็เป็นปลายของดีมซุปขับ ส่งมาผ่าหมกธรรมดา อันนี้เขาส่งคอสวมให้ผมเชื่อมให้ด้วย เห็นไหม อยู่ในซองเนาะ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะซอง อันนี้จริงก็แกะดูแล้วแหละนะ อันนี้เป็นปลายเดิมนะครับ ส่งมาผ่าหมกธรรมดาเดี๋ยวจัดการให้ครับ อันนี้ก็เป็นอ๋อเหยียบ คอท่อเขาแล้ว อันนี้ เอาใหม่ อันนี้เป็นปลายเป็นปลายตลาด ดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นของ เดี๋ยวดูก่อน ปลาวาน นะครับ ใช่ น่าจะใช่นะ เพราะว่าจุดยึดอะไรต่างๆเหมือนกัน ตัวนี้เป็นปลายตลาดเนาะ คล้ายๆกับตัวนี้แหละ ใช่ละปลายตัวนี้เป็นของปาวาน นะครับผม เขียนตัวใหญ่มาก นะครับอันนี้มีที่อยู่ผมขอไม่ซูมแต่ถ้าเห็นแล้วก็ขออภัยด้วยแล้วกัน เนาะขออภัยด้วยนะครับอันนี้เป็นปลายตลาดส่งมาผ่าดัง นะครับเดี๋ยวจัดการให้เนาะ ตัวนี้เป็นปลาย MX ส่งมาผ่าหมกเงียบลูกเดิมเขาเขียนสเปคหมดแล้วมีชื่อเฟซด้วยโอเคครับแต่อันนี้นิดนึงครับ กรุณาอย่าไปเขียนบนกล่อง ชื่อเฟซอะไรสั่งผ่าอะไรอย่าไปเขียน นะครับเพราะว่าอะไรหนึ่ง ถ้าเขารู้ว่าในกล่องเป็นท่ออาจจะหายได้อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่า คนบางคนนะเราไม่รู้หรอกคุณอาจจะไป จ้าง วัยรุ่นหรือว่าไปจ้างคนที่คุณไม่รู้จักอ่ะเอาของไปส่งไปรษณีย์อีกทีนึงหรือเอาไปส่งเคอรี่อีกทีนึง อันนี้ พยายามอย่าไปบอกว่าในกล่องคืออะไรอย่าพยายามอย่าไปบอกว่าข้างในมันคืออะไร เนาะพยายามอย่าไปเขียนบอกบนกล่องอันนี้เตือนไม่ใช่จะไปโทษ ใครนะแต่แค่เตือนว่าไม่ควรที่จะทำอย่าไปเขียน เนาะ อันนี้ปลาย MX ส่งมาผ่าหมกเงียบลูกเดิมนะครับ ส่วนในนี้ เป็นปลาย ชุดใหญ่นะฮะอันนี้บอกก่อนว่าเป็นชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งแล้วนะครับสังเกตได้ว่าชุดใหญ่เนี่ย อันที่จริงนะมีหลายชุดนะครับของยังไม่ถึงอีกมีอีกนะที่เห็นอยู่ยังไม่ใช่ทุกอย่างนะครับยังไม่ใช่ทุกงานนะครับที่ผมได้รับทำไม่ใช่นะสำหรับคนที่จองคิวแล้วยังไม่ได้ส่งของมาหรือกำลังส่งมาเนี่ยก็มีนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะ แล้วก็ เอามาเอาให้จบแล้วกันปลายนี้ปลายตัวนี้เป็น ปลาวานตัวเก่านี่นะครับนี่ ส่งตัวเก่า อันนี้คือตัวเก่าแน่นอนเพราะว่าคอมันเป็นทรงแบบนี้ อันนี้ส่งมาพาหมกเงียบนะครับชัดเจนเนาะ มีชื่อขออภัยด้วยลืม ซูมเข้าไปแล้ว <laughs> มีชื่อที่อยู่ครบเลยนะครับอันนี้ขออภัยลูกค้าด้วยแล้วกันนะครับนะ ขออภัยด้วย นะครับโอเคปลายตัวนั้นส่งมาผ่าหมกเงียบนะ เนาะ โอเคครับผมถ้าสนใจอยากจะส่งมาให้ผมผ่าให้ คือ บางคนเนี่ยขอแต่เครดิตผมว่าพี่ครับขอเครดิตหน่อยพี่ครับ ผ่าจริงหรือเปล่า โกงผมหรือเปล่า คือผมเข้าใจครับ เวลาที่คุณต้องการที่ จะสั่งอะไรเงี้ยในเพจต่างๆเนี่ยคุณก็กลัวอยู่แล้วว่า กลัวจะโดนโกงผมคงไม่พูดหรอกว่าไม่ต้องกลัวผม คงไม่พูดหรอกนะเอาเป็นว่าคุณดูงานนะครับ ปลายทุกนี้พวกนี้บางทีเนี่ยราคาที่ส่งมาให้ผมทำให้พร้อมคอด้วยเนี่ย เกือบ 5,000 อ่ะผมบอกก่อนนะเกือบ 5,000 ทำไมเขาถึงยอมจ่ายเงินมาก่อน ของก็ส่งมาก่อน ทำไมเขาไม่มีปัญหาในเรื่องของต้องการเครดิตต้องการบัตรประชาชนต้องการเห็นหน้าผมต้องการรู้ที่อยู่ว่าอยู่ที่ไหนจะได้ตามถูก คือทำไมเขาไม่เป็นแบบนั้นน่ะ แต่ทำไมเขายอมที่จะโอนเงินมาเลยโดยที่ส่งของมาด้วย นะอย่างเช่นปลายนี้ครับ ปลายนี้โอนมาแล้วเต็มเต็ม นะครับ นะ แล้วก็ จะมีปลายหนึ่ง นะครับ คือทำไมเขาไม่มีปัญหาผมบอกก่อนนะคือคนเราเนี่ยผมไม่ว่าหรอกว่าคุณกลัวคนอื่นโกงผมไม่ว่าผมไม่ได้จะมาบอกว่าผมไม่โกง นะครับแต่ผมก็ไม่เคยโกงใครจริงๆ คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้คุณดูงานที่ผมทำออกไป ผม เคยมีปัญหาในเรื่องของโกงเงินคนอื่นไม่ส่งของมั่งไหม นะครับ ถ้างั้นผมโดนด่า ตายแล้วครับผมเนาะ ต้องคิดนะครับต้องคิด ถ้าคุณกลัว ผมแนะนำให้ผ่าน ก็คือถ้าคุณเชื่อใจในร้านไหนเขามีชื่อเสียงเขาดังคุณเชื่อใจคุณสบายใจจ่ายเงินไปแล้วคุณสบายใจก็ เลือกเขาก็ได้ไม่จำเป็นครับว่า ต้องมาหาผมคนเดียวต้องให้ผมผ่าเท่านั้นแล้วผมบอกก่อนนะครับผมทำคลิปออกไปเนี่ยผมไม่เคยบอกเลยว่างานผมดีที่สุด คุณควรที่จะซื้อของผมเท่านั้นคุณต้องมาสั่งของผมเท่านั้นผมไม่เคยพูดครับ การที่ทำคลิปออกไปนี่คือการที่เราโชว์พูดคำว่าโชว์ก็ได้ หรือเป็นการรีวิวงานตัวเองออกไปแล้วผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าต้องมีคนสั่งเข้ามาเยอะต้องมีคนซื้อของเราเยอะ นะครับเขาชอบเขาก็สั่งเขาไม่ชอบเขาก็ผ่านง่ายๆตรรกะง่ายๆ นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่คาดหวังว่าผมทำคลิปออกไปแล้วต้องมีลูกค้าเข้ามาเยอะแยะมากมายไม่ใช่ครับ เนาะอันนี้ต้องเปิดอกคุยกัน นะฮะ คือบางคนเนี่ยคิดว่าผมเนี่ย บอกว่างานตัวเองดีที่สุด คุณลองหาคลิปที่ผมพูดมาครับแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยคุณเคยพูดในคลิปนี้ว่างานตัวเองดีที่สุด นะ เอาหลักฐานมาด้วยบางคน สักจะด่าผมอย่างเดียว จะว่าผมอย่างเดียวจะโจมตีผมอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่ได้นะครับคุณต้องมีหลักฐานในการ พูดประกอบการพูดของคุณด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าไม่มีหลักฐานแล้วก็พูดไปเนาะคือบางคนน่ะ พูดอย่างเดียวโดยที่ไม่มีหลักฐานอันนี้ คนอื่นเขาจะเสียหายด้วยเนาะโอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงใน Channel ช่างอาร์ตแล้วก็ Channel เอ้ยไม่ได้ดิลงทับกันไม่ได้เดี๋ยวเขาจะฟ้องเป็นลิขสิทธิ์เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ลงใน Channel หลักแล้วกันเนาะพูดเยอะนิดนึงเนาะขอพูดเยอะนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการเปิดงาน เปิดรับงานเนาะ โอเคครับผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยที่ติดตามแล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปได้เนาะ ก็ ฝ่ายนิดนึงนะครับโปรโมทนิดนึงก็ผมได้เปิด Channel สำรอง ไม่ใช่สำรองสิเป็น Channel แยกพูดคำว่า Channel แยกแล้วกันเป็น Channel แยกนะครับก็คือแช่Channel เชลว่างั้นนะ Channel ช่างอาร์ตซาบอมเรซซิ่งพิมพ์ภาษาไทยก็เจอนะครับพิมพ์คำว่าช่างอาร์ตแล้วก็ซาบอมเรซซิ่งก็เจอ ใน YouTube นะครับพิมพ์ใน YouTube เดี๋ยวก็เจอนะครับผมจะเจออยู่2ช่องก็คือช่องหลักกับช่องหลักกับช่องรองก็คือช่องหลักก็คือ ซาบอมเรซซิ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับช่องรองก็คือช่างอาร์ตซาบอมเรซซิ่งเป็นภาษาไทยนะครับ โอเคครับผมก็ฝากติดตามงานด้วยในแต่ละงานเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ